สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากเรียนนอกจะบอกให้
อยากเรียนนอกจะบอกให้
สว่างดีไม่ดี
สว่างดี ไปเปิดประสบการณ์ในห้องเรียนด้วย
ไหนๆก็ไหนแต่เรื่องจำนวนเงินอ้นก็ขอยกให้ณัฐพูดนะคะ <laughs> วันนี้ก็เป็น episode ที่ 3 แล้ว
เย้ episode ที่ 3 นี้นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมารู้เรื่องของ budget กันในโครงการ 3 plus 1 Double Degree Programs นะคะ
โอเค งั้นเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะแบ่ง budget ออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ
อือฮึ
ส่วนแรกก็คือก่อนที่จะเข้าโครงการ
ถูกต้อง
ส่วนที่ 2 ก็คือระหว่างเข้าโครงการ
อ่ะฮะ
และส่วนที่ 3 ก็คือหลังจากเข้าโครงการแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
งั้นเรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อน ในส่วนแรกนะคะ เราก็มีการลงทุนในเรื่องของการสอบ IELTS ในการเตรียมสอบ IELTS เนี่ย
อืม
อ้นก็มีการไปติวสอบมาซึ่งรวมแล้วเนี่ย
ใช่
มันก็ออกมาเป็นประมาณ 25,000 บาท ยังไม่รวมค่าสอบ ค่าสอบอีก 7,500 บาท
อืม ใช่ ส่วนของค่าสอบนะคะ เราเลือกที่จะไปสอบเป็นแบบคอมพิวเตอร์ใช่ปะ ซึ่งมันจะแพงกว่าการสอบกระดาษเนี่ยอยู่
ใช่
1,000 บาท ถูกไหม
แต่ว่าผลที่ได้เนี่ยมันก็จะเร็วกว่า
ถูกต้อง อันนั้นก็คือข้อดีของมันเหมือนกัน อ้นเนี่ยเขาได้เตรียมตัวเป็นเวลา 1 ปีล่วงหน้าถูกปะ คืออ้นอ่ะมี plan ที่จะเข้าโปรแกรมนี้อยู่แล้ว เป็นเวลาล่วงหน้า
ใช่
1 ปี อ้นก็เลยไป take course มา แต่ว่าณัฐอ่ะก็คือไม่ได้แบบสนใจตั้งแต่แรก เพิ่งจะมาสนใจทีหลัง แต่ก็คือสนใจแน่แหละทุกคน ก็เลยแบบไปหาซื้อหนังสือมาทำ เราสามารถขึ้นรูปหนังสือได้ปะ ขึ้นได้แหละ
ได้ปิ้ง
ให้ความรู้ หนังสือเล่มนี้มันดีมาก ตรงที่ว่ามันแบ่งออกเป็นครบทุก part เลยสำหรับที่ใช้ในการสอบ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าแนวข้อสอบจริงๆที่ได้ก็คือได้จากอ้นเนี่ยแหละ เพราะว่าพี่ที่เขาสอนอ้นเขา
เขาจะให้เทคนิคเรามา อย่างเวลา writing pattern มันจะประมาณไหน
ใช่
เวลาตอบเราจะต้องมี attitude ประมาณไหน อะไรประมาณนี้
ใช่เราก็ได้มาจากอ้นเนี่ยแหละ part ต่อไปบ้าง
เป็น part ที่ 2 ก็คือตอนที่เรากำลังเข้าโครงการอยู่นะ
เราก็จะต้องเข้าสู่ process ของการทำเอกสาร ถูกไหมทุกคน พวกวีซ่าและ document ต่างๆ เริ่มแรกเลยนะคะ เราสองคนเนี่ยก็คือเอาเงินเข้า block account กันก่อน ทาง consulate เนี่ยนะเขาบอกว่าต้องมีเงินใน block account เนี่ย 10236 ยูโร ตีเป็นเงินไทยตอนนี้นะตอนนี้นะปี 2020 ก็คือ
300,000ได้ปะ
380,000 ใช่
380,000ประมาณนี้
และพอเราเอาเงินเข้า block account เสร็จแล้วเนี่ย ใน block account อ้นได้พูดไปใน EP ที่ 2 แล้วว่าใน block account เนี่ย
มันจะ include เรื่องของประกันชีวิตเข้าไปด้วย
ถูกต้อง ประมาณเดือนละ 100 ยูโรได้ แต่ก็คือรวมอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วใน 10236 แต่ก็มีค่าสำหรับตัว Suto Bank ที่เขาจะดูแลบัญชีให้เราเนี่ย แบงค์ที่เราใช้ชื่อ Suto Bank อยู่ในแอป Fintiba นะคะ เขาก็จะมีค่าดูแลเริ่มต้นเนี่ย 100 ยูโร เฉลี่ยแล้วรวมๆมันก็จะเป็นประมาณ 10336 หรือว่า 10400 ก็ได้ยูโรประมาณนี้
อือฮึ
หลังจากนั้นณัฐกับอ้นก็ทำการจอง
ตั๋วเครื่องบินเราจองของลูฟฮันซ่าไปก็คือบินตรงไปที่แฟรงก์เฟิร์ตเลย
ตั๋วเครื่องบิน ใช่ แล้วจากแฟรงก์เฟิร์ตก็คือต่อไปที่เบรเมนประมาณ
เบรเมน
18,000 บาท แต่ว่าก็มีค่าประกันอะไรต่างๆมากมายก็
อันนี้คือขาเดียวเนาะค่ะบินไปขาเดียวแล้วเราก็อยู่ยาวปีนึง
ใช่ ใช่แล้ว เฉลี่ยรวมก็คือรวมค่าประกันเดินทางค่านู่นค่านี้เพิ่มเป็น
ค่าเลื่อนตั๋ว
ใช
ก็คือมั่นจะมีแบบ additional เพิ่มเติมเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกดูเอาได้ว่าอยากจะเพิ่มอันไหนราคามันก็จะเพิ่มขึ้นตามนั้น
ใช่ ใช่ อ่ะฮะ คือเราสองคนอะตัดสินใจซื้อประกันในเผื่อตั๋วมันเลื่อน เพราะช่วงนี้มันอยู่ในช่วงโควิด -19 ด้วย
ใช่ เผื่อมีอะไร emergency ขึ้นมาเราก็จะได้เลื่อนได้มีประกันตรงนี้ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมไม่งั้นเราก็คือเสีย18,000ไปเลยฟรีๆแล้วก็ไปจองตั๋วใหม่อย่างนี้
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือ include เรียบร้อยแล้วก็จะเป็น 21,000 บาท หลังจากที่เราจองตั๋วแล้ว เอาเงินเข้า block account แล้ว เราก็ไปขอวีซ่ากัน
ใช่ซึ่งมันก็หนักตรงค่าขอวีซ่าเนี่ยแหละตามที่เราบอกไปในคลิป episode 2เนาะว่าเราบินไปขอที่เชียงใหม่เสร็จปุ๊บเราลงไปที่ภูเก็ตมันก็เลยมี cost เยอะขึ้น
เราไม่รวมค่าเดินทางนะทุกคน เอาแค่ค่าขอวีซ่านะคะ ที่ภูเก็ตเนี่ย ก็คืออยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท เฉลี่ยแล้ว รวมค่าถ่ายเอกสารของณัฐโดนไป 40
แต่ของอ้นโดน50ป่ะ
50-60
ของอ้นโดน50เพราะว่าอ้นเหมือนปริ้นเอกสารออกมาใหม่เลยเพราะว่าตัว
ใช่
Fintiba อ้นที่เป็น block account เนี่ยมันไม่มีเรื่องของประกันเข้ามาเกี่ยว
ก็คือค่าถ่ายเอกสารอะไรต่างๆ ก็คือประมาณเนี้ย แต่ก็คือเฉลี่ย2คนก็ค่าขอวีซ่าก็ประมาณ 5,000 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเวลาได้ทำที่กรุงเทพนะคะ ค่าขอวีซ่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,800 ไม่เกิน 3,000 นิดหน่อย
เอางี้ก่อนถ้าเพื่อนๆไปขอทางสถานทูตโดยตรงเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เสีย550บาทที่เป็นค่าบริการ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปขอกับทาง VFS ที่เป็นเอเจนซี่ของสถานทูตเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเสียค่าบริการของเขา550บาท
ถูกต้อง
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนที่อ้นกับณัฐไปทำเนี่ยทาง VFS เขารับทำเฉพาะคนที่ไปพำนักไม่เกิน90วันเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปทำที่ VFS ไม่ได้เราต้องไปทำกับสถานทูตโดยตรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำในปีหน้าปีต่อไปอะไรยังไงก็ต้องเช็คก่อนว่าทาง
ใช่แล้ว
VFS เขารับทำหรือยังก็จะสะดวกหน่อยว่าอยู่ในกรุงเทพ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วค่ะ มีค่าอะไรนะ ของณัฐก็จะมีนี้ อันนี้ อันนี้ อ๋อ ก็แค่นั้นเอง ก็คือหลังจากนี้ก็คือรอวีซ่าอย่างเดียว ส่วนเรื่องค่าที่พักอะไรต่างๆ ให้ส่งต่อให้อ้นค่ะ
ก็คือมันจะอยู่ใน part ที่3และที่จะเป็นตอนที่เราไปโครงการแล้วเราก็จะมีเรื่องค่าที่พักค่าอยู่กินค่า Public Transportation ทางนู้นที่เราต้องจ่าย
ใช่
ใช่มันก็จะเพิ่มมาตรงนี้แต่เรื่องจำนวนเงินอ้นก็ขอยกให้ณัฐพูดนะคะ
มา ก็คือเมื่อกี้ณัฐบอกทุกคนใช่ไหมว่าเราเอาเงินเข้า block account กันไป 12,000 เอ้ย 1236 ยูโร
อือฮึ
ซึ่งในเนี้ยทาง Fintiba นะคะ เขาก็จะทำการ divide share ให้เราเป็นแบบ each month เนี่ยเราก็จะได้คนละ 853 ยูโร
คร่าว
คร่าวๆประมาณนี้ 853 ยูโรหักค่าประกันอะไรไปก็เหลือประมาณ 700 กว่ายูโร
ๆอือฮึ
ซึ่งใน 700 ยูโรเนี่ยจะต้องเป็นทั้งค่ากิน ค่าอยู่ ค่าหอพัก ซึ่งค่าหอพักเนี่ยอ้นกับณัฐดูกันไว้คร่าวๆว่าจะเอาอยู่ที่ประมาณ 250 ยูโรนะคะ
ใช่ แล้วก็อยู่ด้วยกันสองคนแชร์กัน จะได้ประหยัดหน่อย
ใช่ เรื่องของอาหารการกินรุ่นพี่เขาบอกว่าก็คือถ้าเราเข้าซุปตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย each week นะคะ เราก็จะเสียประมาณแบบ 20-30 ยูโรก็คือซื้อของมาทำกิน แต่
ถ้าทำกินเองมันก็ถูกกว่าอยู่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ ทุกคนรู้ป่ะเราสองคนแบบพกหม้อหุงข้าวไปด้วยนะ
อันน้อย
เอออันเท่านี้เพื่อที่จะไปหุงข้าวกินกันเพื่อที่จะได้แบบ save money ของเรา
ใช่แล้ว
ก็คือเราคิดว่าพอ พอปะอ้นว่าพอไหม
พอ แต่ก็คือเพื่อนๆก็สามารถเอาบัตรเครดิตอะไรเพิ่มเติมไปได้
เอาใช่
อยากซื้ออะไรเพิ่มก็เตรียมไปเองจ้า
Pocket Money ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นค่า Public Transportation ที่เราพอไปอยู่ที่เยอรมันแล้ว เรามีการใช้ bus มีการใช้ train อะไร ก็จะเป็นบัตรอันนี้อันเดียวสำหรับนักศึกษาเลย
ใช่
จ่ายประมาณ
semester ละ 12,000 บาทนะคะ ก็คือเราไปเรียน2 semester เนาะก็จะเป็น 24,000 บาท
อืม
ใช่ไหม ปิ๊งปิ๊งขึ้นเลขมา
เรื่องค่าเทอม
อ่า
ค่าเทอมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปโครงการนี้ก็จ่าย 60,000 เท่าเดิมเท่ากับตอนที่อยู่ที่ไทยเลย
อือหือ
เพราะฉะนั้นเราก็แค่ไปเสียค่าอยู่กินที่นู่น ที่อ้นกับณัฐคำนวณกันออกมาเนี่ยนะ เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ 500,000โครงการนี้ไปก็ 500,000ซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
เราว่ามันคุ้มมาก เพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าไปเรียนต่างประเทศมันแพง
ใช่ใช่คือถ้าสมมติไปโปรแกรมอื่นอ่ะอ้นว่าไง
จ่ายเยอะกว่านี้เยอะอะเป็นล้านอะ
เออ
โดยเฉพาะแบบประเทศที่เขามีการศึกษาที่เป็น standard ขนาดนี้
ก็คือสมมตินะ สมมติว่าถ้าในความคิดณัฐนะ กับการที่เรียนเพิ่มอีกหนึ่งไม่ใช่เรียนเพิ่มสิ เรียนระยะเวลาเท่าเดิม แค่ไปเปลี่ยนประเทศที่เรียนในเวลา1ปีเนี้ย แล้วก็เสียเพิ่มอีก 500,000 บาท แล้วได้ปอตรี2ใบ กับทุกคนไปเทียบว่าเรียนปอตรีใหม่ 4 ปี ค่ากินอยู่ก็ต้องมากกว่า 500,000 อยู่แล้วอะถูกปะยังไม่รวมค่าเทอมอีกเนาะ
ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าโครงการเนี้ยมันคุ้มค่า ใช่ไหม
ใช่ ระยะเวลามันสั้นกว่าเยอะมาก
แล้วเราไม่ได้แบบแค่แบบไปใช้ชีวิตนะทุกคน เรายังได้ไปเรียนไปเปิดประสบการณ์ในห้องเรียนด้วย ที่แบบเอ้ยเรียนที่ไทยอย่างนี้แล้วที่เยอรมันจะเรียนแบบไหนล่ะอะไรเงี้ย
คือมันเราก็พอจะเห็นแนวทาง เพราะว่าอย่างปีที่แล้วอ่ะก็มีเพื่อนต่างชาติจากเยอรมันที่มาแลกเปลี่ยนที่ไทย แล้วตอนนี้ก็แบบสนิทกันไปเลย เออมันเปิดประสบการณ์มากๆอ่ะที่เราจะไปเยอรมันใช่ปะเดี๋ยวเขาก็ไปรับเราที่สนามบินอะไรอย่างงี้คือมันแบบมันไปเลยอ่ะมันแบบเป็น connection ที่ดีมาก
ถูกต้องได้ connection ด้วยค่ะ ก็คือส่งท้ายนะคะก่อนที่จะไปกัน อยากจะให้คนที่สนใจโครงการเนี้ยได้มีเวลาเตรียมตัวจริง ๆ แนะนำให้ไปเนาะ
ๆ ใช่
ใช่ปะ
อยากให้ไปไปเผื่อเจอกันตอนปลายปี
วันนี้นะคะเราสองคนก็ขอจบ episode ที่ 3 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ใช่แล้ว
หากข้อมูลที่เราให้ไปมันผิดพลาดอะไรยังไง แล้วก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ที่นี้ด้วยนะคะ
ฝากคลิปคนดูหน่อย
ก็ episode ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของ language แล้วก็ culture ซึ่งเราจะมีเกมสนุกๆให้เล่นกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามกันด้วย
ใช่อีกแล้ว อย่าลืมติดตามพวกเราในโปรแกรม เอ้ย อย่าลืมติดตามพวกเราใน
ในรายการอยากเรียนนอกจะบอกให้
อยากเรียนนอกจะบอกให้ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ don't forget to subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย